สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินนะฮะ เป็นที่เนินปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อยู่ที่บ้านร่องหวายนะฮะ ตำบลห้วยสัก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ด้านหน้าแปลงติดถนนหันหน้าไปทางทิศใต้นะฮะ เป็นถนนลาดยางนะลูกค้า คล้ายๆกับทางหลวงชนบทนะฮะ ถนนนี่กว้างประมาณ 8-10 เมตรเลยทีเดียวนะฮะ ด้านหน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศใต้นะฮะ หน้ากว้างติดถนนอยู่ที่ 28 เมตรนะฮะ ความลึกด้านซ้ายอยู่ที่ 116 เมตร ความลึกด้านขวาอยู่ที่ 116 เมตรเหมือนกันนะฮะ ส่วนความกว้างด้านหลังอยู่ที่ 25 เมตรนะฮะ พื้นที่อยู่ 2 ไร่นะลูกค้า 2 ไร่ เจ้าของแบ่งขายอยู่ที่ 1,350,000 บาทนะฮะ 1,350,000 บาท ห่างจากเซ็นทรัลเชียงรายเพียงแค่ 12 กิโลเมตรนะฮะ เข้าจากถนน 1020 เพียงแค่ 1.5 กิโลนะฮะ 1.5 กิโล เป็นพื้นที่ติดกับพื้นที่จัดสรรแบ่งขายเลยนะฮะ ด้านข้างเคียงของพื้นที่แปลงนี้นะฮะ ทำเป็นพื้นที่แบ่งขายนะฮะ มีคนสร้างบ้านอะไรกันเยอะแล้วนะลูกค้านะ ขายไปหมดแล้วนะฮะ ข้างเคียงขายอยู่ที่งานละ 300,000 บาทนะฮะ แต่พื้นที่ตรงนี้นะฮะ ขายยกแปลงนะฮะ 2 ไร่นะฮะ 1,350,000 บาทนะฮะ ก็เฉลี่ยไร่ละเพียงแค่ 600,000 กว่าบาทนะลูกค้านะ 600,000 กว่าบาทนะฮะ เจ้าของแบ่งขายนะฮะ หมุดโฉนดชัดเจนเลยนะฮะ ทุกมุมแปลงเลยนะลูกค้า เพิ่งรังวัดใหม่ๆเลยนะฮะ แบ่งแยกกันใหม่ๆเลย ก็ลักษณะเป็นที่สูงกว่าระดับถนนนะฮะ สูงกว่าระดับถนนเดิม เป็นที่เนินนะฮะ ปรับพื้นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะลูกค้านะ รูปแปลงก็ลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าได้ฉากได้มุมค่อนข้างสวยนะฮะ ด้านหน้าแปลงก็ไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆนะฮะ ไฟฟ้าน้ำประปาก็อยู่หน้าที่ดินเลย ติดกับหมู่บ้านสันโค้งใหม่นะฮะ เป็นหมู่บ้านร่องหวายเลยนะฮะ หัวบ้านเลยนะลูกค้า มีป้ายทางเข้าหมู่บ้านนี่เลย ตอนแรกเป็นแปลงใหญ่นะลูกค้า ที่ดินแปลงนี้ 6 ไร่กว่านะ เจ้าของได้แบ่งซอย แบ่งย่อยนะฮะ แบ่งย่อยตามกำลังนะฮะ ก็ล้อมรั้วลวดหนามไว้นะฮะ ถ้าทุกท่านจะล้อมเป็นสัดส่วนก็ล้อมอีกสองด้านเท่านั้นเองนะฮะ ทำทางเข้านะฮะ ไม่ต้องถมนะลูกค้า แปลงนี้ไม่ต้องถมนะฮะ ถนนกว้างขวางรถบรรทุกวิ่งได้สบายเลยนะฮะ ใกล้กับโรงเรียนแบ๊บติสต์โรงเรียนพระกรุณาปราณีนะฮะ เพียงแค่ 100 เมตรเองนะฮะลูกค้าด้านหลังคาสีแดงแดงนะฮะที่เราเห็นนะฮะเป็นโรงเรียนนะฮะ อยู่ใจกลางชุมชนนะฮะมีเพื่อนบ้านทุกทิศทางเลย ไปเซ็นทรัลเชียงรายเพียงแค่ 12 กิโลเมตรเองนะฮะ ที่ดินแปลงนี้ก็เป็น เหมาะสำหรับ ค้าขายนะฮะค้าขายสร้างบ้านที่อยู่อาศัยค้าขายได้นะฮะในอนาคต ก็ลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ 0932927167 หรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand นะฮะส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ